ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวอำเภอสูงเนินและท่านที่ติดตามนะครับวันนี้ครับงานส้มโอเกิดขึ้นแล้วที่อำเภอสูงเนินของดีอำเภอสูงเนินปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราพบแล้วว่าสวนส้มโอที่อร่อยขาวน้ำผึ้งครับอยู่ที่ตำบลโคราชนะครับ นะครับชื่อนายวิหารนะครับ
ดูหน้าหน่อยไหนวิหาร
อยู่ไหนครับ นะครับวิหารมาครับนี่คือเจ้าของสวนที่ได้รางวัลชนะเลิศงานส้มโอปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
รู้สึกว่าติดที่หนึ่งกับที่สามใช่ไหม
ครับที่หนึ่งและที่สามครับผมอยากจะสัมภาษณ์พี่นิดนึงครับใน ในการดูแลสวนการบำรุงอะไรต่างๆแล้วในความรู้สึกวันนี้สวนของท่านได้หนึ่งรางวัลที่หนึ่งและรางวัลที่สามครับผม
อยู่อยู่ไหนครับสวนครับ
คือ ผมอยู่ตำบลโคราชครับ
ครับผม
แล้วที่นี่คือส้มโอน่ะบ้านเราปลูกมานานแต่คือว่าขาดการดูแล ขาดความมั่นใจใส่
ครับผม
เมื่อก่อนผมอยู่โรงงาน
อืม
แล้วที่นี่ พอเรามาอยู่กับมันทุกวันทุกวัน ไม่ต้องจบเกษตรหรอก พี่ เกษตรมันสอนเราเอง
ครับประสบการณ์มันจะสอนเรา
ใช่ครับใช่เพียงแต่ว่า เราไปคลุกคลีกับพวกมัน
ขอสวนอยู่หลังวัดทับปุงเลย อยู่แถวๆไหน
เลยพี่ครับเลยพี่ข้าม
ครับ
เลยบิก
สะพานข้ามสะพาน
ติดติดของนะครับก่อน
ติดคลองเลยอ๋อครับ
ก่อนข้าม หมู่บ้านมะม่วงนะครับ
ได้ได้ยินดีด้วยนะครับได้ทั้งที่หนึ่งแล้วก็ที่สามใช่ไหมที่สาม
คือ ปีที่แล้วนะปีที่แล้วผมได้ที่หนึ่ง
ครับ
แต่ปีนี้ผมอะพบกองแชมป์
ครับผม
ผมอยากให้เกษตรกรทุกคนนะ ให้รสชาติแบบใกล้เคียงผมแล้วทีนี้เรามาเน้นคุณภาพเพื่อที่ลูกค้าทุกคนที่มาเที่ยวงานวันนี้นะครับ จะได้กินของอร่อยของสูงเนินที่แท้จริง
ของเราจุดเด่นอะไรเอาเน้นๆเลย
จุดเด่นเลยนะครับก็คือ อมหวานอมเปรี้ยว
ผมหวานเปรี้ยว
ครับ
ที่อื่นไม่มีเนาะ
โคตร
ของเราของอื่นมันจะหวานๆเฉยๆใช่ไหม
ขาวน้ำผึ้งเนี่ย
ครับ
ต้องอมเปรี้ยวอมหวาน
ถ้าสูงเนินเน้นๆเลยไม่อมเปรี้ยวหวาน
ครับ ครับแต่ แต่ถ้าเป็น เป็นขาวใหญ่ก็จะออกหวานจืด
ครับ หวานจืด
ใช่ครับแต่นี่เป็นเอกลักษณ์ของขาวน้ำผึ้ง
ขาวน้ำผึ้งนะครับเนาะ
ครับคือต้องอมเปรี้ยวอมหวาน
ครับ
ครับผมก็เลย ต้องเน้นคุณภาพของเขา
ส่วนเรานี่ชื่อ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 อะไร
ที่สวนอะไรเนาะ
ชื่อสวนอะไร
อ๋อนี่ไง
ชื่อสวน
สวนขวัญใจยายแอลครับผม
สวนยายแอว ยายแอวนี่เป็นใครครับ
นี่
เป็นแม่ยายครับ
ครับแม่ยาย
แม่ยายโอ้นี่แม่ยาย
นี่คือ
โอ้นี่ลูกเขย อันนี้เราเอาผลงานแม่ยายไปรองรางวัลเนี่ยนี่ใช่ไหมโอ้
ครับ
ลูกลูกเขยยายแอวว่างั้นเถอะ
แต่แต่แม่ยายเนี่ยปลูกมานาน
ต้นแม่ยายปลูกมานานนะครับ ยินดีด้วยนะครับ
ครับ แต่คือว่ามันมันขาดการดูแล
อันนี้เราคือต่อยอด
ผมมาสานต่อครับต่อยอด
อันนี้เขาเรียกว่าเกษตรกรรุ่นใหม่
ใช่ครับ
เราใส่ใจคุณภาพ มานะครับอีกพรุ่งนี้หนึ่งวันส้มโอมากินของอร่อยนี่ที่หนึ่งร้านยายแอ๋วมาดูเด้อดูหนาเด้อ
นี่คือสวนที่ได้รางวัลชนะเลิศเดี๋ยวเราไปดูสวนที่ได้รางวัลที่สองครับผม
ครับผม
ตามมาเลยนะครับ
มาแล้วครับเจอที่หนึ่งแล้วก็
นี่คือรองแชมป์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งานส้มโอของเดียม
เอาเข้าไปข้างหลังเลยพี่พี่บุญมี อ้าวนะครับที่สองครับที่สอง
ครับนี่คือเจ้าของสวนนะครับนะครับอยากจะถามความรู้สึกปีนี้นะครับเราได้รองชนะเลิศนะครับสวนในการดูแลในอะไรยังไงเดี๋ยวให้รายละเอียดข้อมูลนิดนึงครับผม
ครับ
คุณประมวลรัตมีเพนเนาะ
ครับดีใจที่สี่ปีไม่เคยได้เลยเพิ่งมาได้ปีนี้แหละได้รางวัลนะเขา
ไม่เคยได้รางวัลเลย
ไม่เคยได้เลยเพิ่ง
เราถือว่าเป็นส้มโอแปลงใหญ่ของสูงเนินเลย
ครับครับ
แต่ว่ายังไม่ได้รางวัลเพราะเราไม่เน้นหรือยังไงมันมัน
ไม่เน้นไม่เน้นปีนี้ก็ คิดว่าได้ดีใจ
มันมีผลไหมว่าปีนี้อากาศแห้งแล้งแล้วเราอยู่ใกล้ลำตะคองมันจะได้เปรียบ
ได้ผลนะได้ผล
ได้ผลเนาะ
มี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 ผลอยู่
เพราะว่าเห็น เห็นเอ่อ อันนี้เป็นพันธุ์ขาวน้ำผึ้งเนาะ ทองดีนี่เป็นของโค้งยางหมดเลยส่วนใครเครื่องโค้งยางได้ที่หนึ่งสองอันเลย
เออ
ที่หนึ่งที่สอง เป็นโค้งยางเหมือนกัน
อาจารย์สีดวนหรือเปล่า
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปดู เอาเอาตรงไหนครับเอาประมวลพูดตรงไหนการดูแลรักษาเราเป็นยังไงบ้างครับ
มันก็ธรรมดาผมไม่เน้นยาไงเพราะว่าคล้ายๆผม
อ๋อเราเหมือนเหมือนมันเป็นออร์แกนิกเนาะ
ผิวไม่สวย เออของผมมันไม่มันผิวไม่สวยคือผมไม่เน้นผิว ลูกค้าผมเน้นรสชาติแต่ไม่ไม่เอาผิว
ครับผม
ที่ไม่ได้รางวัลก็เพราะไอ้ผิวมันไม่สวย
วิวไม่สวย ปีนี้เราก็ถือว่าประสบความสำเร็จเนาะ หลวงประมวลรัศมีเพนส้มโอสองลุมวลครับที่สองครับ